ตัวใหญ่ด้วยขึ้นฝั่งมาแล้ว อ่าตรงนี้ก็วัดขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ ผมใช้เหยื่อนี้นะ คิงฟ็อกกรีนแพดดี้ครับ หมายช่องน้อยๆข้างทาง ปลาช่อนครับไซกำลังกิน ไปเดี๋ยวตามดูกันต่อครับผมคิงฟ็อกกรีนแพดดี้ สวยๆ